สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มมีคำถามจะมาถาม ป้าปุ้มกำลังสงสัยว่าป้าปุ้มกำลังจะได้หลานนะคะ ไม่แน่ใจว่า น้องยูสุของป้าปุ้ม เป็นโรคเบนโลหรือเปล่านะคะนี่ป้าปุ้มสังเกตเขาอ้วนขึ้นแล้วก็ แต่ไม่เยอะนะ คือพุงเขาจะโตๆนิดนึงแต่ไม่โตมาก แล้วก็หัวนมเขาจะเป่งๆ ไม่มีประสบการณ์เรื่องแมวตั้งท้องนะคะ เพื่อนๆคนไหนดูออกวานบอกทีว่าน้องเบนโลใช่ไหมเอ่ย เนี่ยป้าปุ้มจะได้หลานนะคะ หลานของป้าปุ้มนี่คือลูกครึ่งนะคะ แมวไทยผสมสกอตติชโฟลด์นะคะ พ่อเขาคือโชกุนเนาะ เป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ของป้าปุ้มนะคะ ดูไม่ออกว่ากำหนดจะคลอดเมื่อไหร่นะคะ แต่เห็นป่องอย่างนี้มาประมาณเดือน น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะได้สักกี่ตัวนะคะ นี่เห็นปะหัวนมเป็นสีชมพูเลย ดูพุงปิ้น อย่าออกมาเยอะนะป้าปุ้มเลี้ยงไม่ไหว <laughs> ตัวสองตัวพอนะลูกเนาะ เลี้ยงไม่ไหวแล้วเยอะจัดเนาะ ลูกครึ่งด้วยนะเนี่ย โอเค บ๊ายบาย